เพื่อนๆคะ เราได้กวักมรกตมาแล้วนะคะ จากต้นมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะคะพี่โกฝังไว้ในดินเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่โกก็จะตัด รากมันออกก่อนนะคะ เพื่อจะให้เขาเกิดรากใหม่นะคะ รู้สึกว่ารากเขาจะเน่าไปแล้วนะคะ บางส่วน เสร็จแล้วพี่โกก็จะตัดรากเขาออกนะคะ ซึ่งรากใหม่เขากำลังจะเกิดนะคะ สวยมากเลยนี่เขากำลังจะแทงหน่อพี่โกฝังไว้ประมาณสัก2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่แหละค่ะรากเขาก็จะออกแล้วนะคะน่าสงสารเขาอยากโตเนาะเราก็มาช่วยเขานะคะเราตัดรากออกนะคะรากใหม่เขาก็จะเกิดอยู่แล้วค่ะเราก็ไม่ตัด เยอะหรอกนะคะเอาไว้ให้เขาดูดอาหารบ้างนะคะพี่โกก็จะเตรียมดินเตรียมกระถางไว้นะคะว่า เราอยู่บ้านต้านโควิดนะคะเราทำความสุขภายในบ้านเล็กๆนะคะทำบ่อยๆเดี๋ยวอีกมันก็จะยิ่งใหญ่ไปเองค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะตัดรากออกเรามาดูอุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้ในกระถางกันเลยนะคะ กากมะพร้าวค่ะแล้วก็ดินที่ผสมด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ขี้วัวขี้ควายค่ะ แล้วก็ดินปลูกนะคะ เยี่ยมมากเลยและจากนั้นเราก็เตรียม เขียวมรกตนะคะไว้นะคะ เราจะปลูกกันเนาะเขียวมรกตนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมถ่านเพื่อจะรองก้นกระถางนะคะ ก็มีกระถางเตรียมไว้นะคะ พี่โกจะปลูกในกระถาง นะกระเบื้องแล้วก็จะมี น้ำยากันเชื้อรานะคะ อันนี้ต้นนี้พี่โกปลูกไว้แล้วนะนี่สวยงามมากเลยเนี่ย ดูสิดูสิเราปลูกเล่นๆน่ะมันก็โตเนาะเราก็มีความสุขน่ะปลูกต้นไม้ดูดิดู เราก็จะใช้ถ่านนะคะรองก้นนะคะ พอดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาดินปลูกใส่กระถางนะคะดินเราผสมกันคลุกเคล้ากันนะคะ พอที่เราจะใช้แบบพอดีนะคะแบบพอดีแล้วก็ หว่านดินลงไปเลยค่ะ เพราะว่าพืชเราใช้ยากำจัดเชื้อราแล้วนะคะ จะทำให้พืชเราสวยงามเราเอาดินเข้าประมาณเกือบ ค่อนก้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาต้น นะคะ เนี่ยลงไปปลูกนะคะทำง่ายๆนะคะแล้วเราก็เอาดิน ที่เราเตรียมไว้คอก ดินผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ดินปลูกนะคะ เราก็เอาดินเข้ารอบๆต้นไม้นะคะ แล้วก็ยัดลงนิดนึง เพื่อที่จะป้องกันโคนมันไม่ให้โยกนะคะเวลา ฝนตกถูกนะคะ เราก็จะ มีความสุขในการปลูก เมื่อกี้นี่พี่โกไปเอาไม้ปิ้งไก่นะคะ มา มัดเพื่อที่จะไม่ให้ต้นเขาคลอนนะคะ แล้วก็เอาเชือกมัดนะคะ ต้นเขาก็จะสวย ก็เอาใบไม้คลุมไว้นะคะ แล้วเราค่อยมารดน้ำกันนะคะ พอดีมีคุณแม่ที่น่ารักนะคะ เอาปุ๋ยหมัก ฝากพี่โก พี่โกก็จะใส่ประมาณสัก น้อยๆก่อนนะคะ เพราะว่า เขายังไม่ต้องการอะไรมากนะคะ ให้เขาติดสัก1 สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์นะคะ จริงๆเราค่อยใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็เอาแค่นี้พอน้ำจางๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็1ช้อนแกงนะคะ
ก็เอาน้ำรดเขา
นะคะ นี่รู้ไหมคะรดแบบเนี้ย นะคะ
เพื่อที่ให้เขาชุ่มชื้น
เพราะว่าต้นนี้เขาชอบความชุ่มชื้น จริงๆเขาก็ไม่ชอบมากเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ว่า 2-3 วันแล้วค่อยรด ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะก็จะชุ่มชื้นมากเลย ปกติดิน
เราก็ชุ่มชื้นอยู่แล้วเนาะ
เรามาปลูกกันค่ะ ปลูกทีละเล็กละน้อย
อันนี้พี่ใหญ่นะคะ อย่าลืมฝากน้องด้วยนะลูกนะ รักกันนะคะ อยู่ใกล้กัน รักกันนะลูกนะ รักกันนะคะ แม่ฝากน้องด้วย น้องมรกตนะคะลูก รักกันนะคะลูกรักกันนะ เติบโตนะลูกนะ เติบโต เติบโต
สาว
แม่น่ารักเลย น้องมรกตจ้า โอเค เยี่ยมมากเลยลูก